สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ A ยี่สิบสาม Ranch นะคะ วันนี้เราจะมาติดตามผลงานของกองโต้นะคะ ซึ่ง ดีมากๆเลยคือเราเอ่อไม่ได้ใช้ตัวน้ำเชื้อนะคะ แต่ว่าเป็นการทับสดแล้วก็เพิ่งคลอดออกมาเป็นเป็นเพศเมียนะคะ อายุ หนึ่ง วันนะคะ ก็วันนี้เราจะมาตามดูว่า หนึ่ง วันหลังจากการคลอดเนี่ยเขามีวิวัฒนาการอะไรบ้างหลังจากการคลอดเนาะฟาร์ม A ยี่สิบสาม Ranch นะคะ จะอยู่ที่ ตำบลดงพยูง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ฟาร์มของเราก็จะมีทั้งตัวบีฟมาสเตอร์ แล้วก็มีทั้งบราห์มัน มีลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยนะคะ อุตสาหกรรมโคเนื้อเนี่ยเป็นที่น่าสนใจของของตลาดมากๆนะคะ เราก็เลยมีโครงการซื้อคืนจากเกษตรกร ในเรื่องของเป็นสมาชิกเครือข่ายโคขุน แต่มันก็จะมีหลักเกณฑ์ อันดับแรกเลย เกษตรกรจะต้องสมัครสมาชิกของ A ยี่สิบสาม Ranch นะคะ แล้วก็สองเนี่ยจะต้องขึ้นทะเบียนเป็นแม่เป็นแม่พื้นฐานกับเครือข่าย A ยี่สิบสาม Ranch ผ่านทางสมาคมบีฟอย่างที่บอกนะคะ ในส่วนของตรงนั้นก็สามารถสมัครได้เลย ส่วนการสมัครสมาชิกเครือข่ายโคขุนเนี่ยก็จะมีค่าสมัครอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แล้วเราแถมเป็นน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ของเราจำนวน สาม หลอดนะคะ สาม หลอดนี้ก็จะมีให้เลือกเลยคือ หนึ่ง ตัวมิสซูรีเอารอนะคะ แต่ว่าต้องเป็นตัวรีดไทย แล้วก็ สอง ตัวกองโต้นะคะ กองโต้ก็ สาม หลอดเหมือนกัน แล้วก็ตัวไออีกตัวหนึ่งคือแพทริกนะคะ ซึ่งแพทริกตอนนี้เป็นพ่อคุมฝูงของทาง A ยี่สิบสาม เราด้วย อันนี้คือพ่อแพทริกของเรานะคะ เป็นคุมฝูง โอเค อันนี้คือตัวแพทริกนะคะ พ่อพันธุ์ของทาง A ยี่สิบสาม เรา ทีนี้มันก็จะมีเงื่อนไขว่า ราคายังไงเกี่ยวกับตัวตัวการรับซื้อคืนนะคะ มันจะมีรายละเอียดบอกในตัวของเขาเรียกว่าข้อบังคับระเบียบของทาง A ยี่สิบสาม ว่าข้อแรกเลยหลังจากที่การรับซื้อคืนนี่มีเงื่อนไขยังไง จะต้องเป็นตัวผู้นะคะหย่านม แปด เดือนน้ำหนักไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ส่วนราคาเนี่ยเรา inbox มาถามว่าเรา inbox มาถามได้ค่ะ หรือสอบถามทีมงานได้ว่า rate ราคายังไง เพราะตัวพวกนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนของสมาคมบีฟแล้วก็เป็นค่าระดับค่าต่างๆของตัวแม่พันธุ์นะคะ ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็จะพูดถึงว่ารับซื้อคืนในอายุ แล้วอายุตั้งแต่ แปด ถึง สิบสอง เดือน น้ำหนักตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมไม่เกิน สามร้อย กิโลกรัม ตัวราคาน้ำหนักต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับค่าระดับของแม่ ที่จดทะเบียนด้วยนะคะ ถามว่าไม่จดขายได้ไหม รับซื้อคืนได้นะคะ แต่จะได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท แนะนำว่าจดดีกว่า เราก็จะได้เรื่องของค่าระดับของตัวแม่พันธุ์ของเราด้วยนะคะ ดูพ่อแพทริกของเรา ทีนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมพัฒนาการของลูกกองโต้กันนะคะว่าหนึ่งวันหลังคลอดเขาเป็นยังไง ตัวแม่พันธุ์ตรงนี้นะคะ จะเป็นเลือดร้อยนำเข้าจากอเมริกา นะคะ เพิ่งคลอดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ ปรากฏว่าไอตัวตัวนี้นะคะ ชื่อน้องวันดีนะคะ ได้ชื่อแล้วชื่อน้องวันดี ติดแท็กหูแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดแท็กหูแล้วเรียบร้อย พัฒนาการถือว่าโอเคเลย เพราะว่าเขาเขายืนแล้วก็เขาเขาเดินแล้วอยู่นะคะ จะเห็นว่าหนึ่งวันหลังจากคลอดสีมาเต็มมาก ลักษณะลำตัวโครงสร้างถือว่าโอเคเลย แต่จะเห็นชัดก็สักประมาณสักหนึ่งเดือนได้นะคะ ถึงจะเห็นกล้ามเนื้อที่มันชัดขึ้นกว่านี้ อันนี้ในลักษณะของสีถือว่าโอเคมากๆ เราชื่นชอบเลยค่ะ ด้วยด้วยของพ่อกองโต้เนี่ยหนึ่งโครงสร้างเขาจะใหญ่ มัดกล้ามเนื้อใหญ่นะคะ แต่ตัวลูกเนี่ยเพิ่งคลอดหนึ่งวันสิ่งที่เจอเลยหลังคลอดคือมีความยาวความสูงได้นะคะพอความยาวได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปส่งผลว่าเนื้อของเราอาจจะได้ปริมาณเยอะสำหรับคนสำหรับตัวที่จะเป็นเป็นโคขุนต่อไป แต่ตัวนี้เราเป็นเพศเมียเราน่าจะเก็บไว้เป็นเราจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มต่อไปนะคะเนี่ยถ้ามีแผนเรื่องของการวางแผนในอนาคตเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนี้ก็จะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอีกตัวหนึ่งที่จะสามารถเป็นรายได้ที่มั่นคงในอนาคตได้นะคะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องลงรายละเอียดลึกหน่อยว่าเราจะต้องจัดการยังไง เราจะต้องวางแผนยังไง เกี่ยวกับการจัดการในในฟาร์มหรือในคอกของเรานะคะ ถามว่ายากไหม มันเป็นเรื่องของเวลาที่ทำปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องให้เวลาการขยายตรงนั้นหน่อยสักตีไปเลยค่ะ ประมาณสัก สองสาม ปีได้นะคะ